อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
ครับผมพบกับผมครับ kaling วันนี้อยู่กับการคาดการณ์แพ็ค Player of the Week ที่จะมาในวันพฤหัสที่ 14 เดือนที่ 11 2024 นะครับ อันนี้จะเป็นการคาดการณ์แพ็ค Player of the Week เขียวนะครับแพ็ค Player of the Week ม่วงหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามารถไปรับชมในช่องได้เลยนะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นการคาดการณ์นะนักเตะที่ผมเอ่ยชื่อมาหรือว่าการ์ดนักเตะที่เอามานะเป็นการ์ดเก่านะครับแล้วก็เอ่ยชื่อมานี่เป็นการคาดการณ์นะไม่ได้การันตีว่านักเตะจะมา 100%นะแค่เป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีในสโมสรต่างๆนะครับสำหรับที่เพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีทองนะผมขอแนะนำเลยครับ Junebiko Shop ครับอย่าลืมไปจัดกันนะครับผมบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกสรรอย่าลืมไปจัดกันนะเผื่อนักเตะที่ทุกคนชอบเข้ามาจะได้มีทองไว้เปิดนักเตะเก่งๆมาอยู่ในทีมท่านนะครับผมโดยสัปดาห์นี้ที่คาดการณ์มาบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้มีสโมสรดังๆเยอะแยะนะครับเพราะว่าสโมสรใหญ่ๆก็ไปหลุดเสมอไปหลุดแพ้มานะยกตัวอย่างแมนซิตี้ก็ไปเสมอกับทางด้าน ทีมไหนมาวะ เฮ้ยแมนซิตี้ไปแพ้มาอาร์เซนอลก็ไปเสมอกับเชลซีบาร์ซ่าก็ไปแพ้มานะแต่ว่าก็มีนักเตะเก่งๆนะที่โชว์ฟอร์มได้ดีหลายคนอยู่นะสำหรับสัปดาห์นี้บอกเลยว่าสาวกราชันชุดขาวนะครับที่เก็บกดมาหลายอาทิตย์นะครับแล้วก็สาวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เก็บกดมาหลายเดือนนะมาได้ลุ้นกันแล้วครับสำหรับสัปดาห์นี้ว่าจะมีเขาเข้ามาใน Player of the Week สัปดาห์นี้หรือเปล่ามาลุ้นกันเลยครับว่ามีใครกันบ้างครับ สโมสรแรกที่ผมคาดการณ์นะจะเป็นสโมสรแอตมาดริดนะคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีนะก็จะเป็นอัลวาเรสนะผมก็อยากให้มานะเขายังไม่เคยมาในสีเสื้อแอตมาดริดในแบบร่าง Player of the Week เลยนะสำหรับอัลวาเรสตั้งแต่ย้ายไปก็แทบจะไม่มาไม่ติด Player of the Week มาเลยนะถ้ามาก็เป็นร่างหนึ่งนะที่อยากจะเก็บไว้หรือว่าล่ามาไว้อยู่ในทีมได้นะครับสำหรับอัลวาเรสเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่า หลายคนคงลืมเขาไปแล้วนะตอนอยู่แมนซีนี่คือมา Player of the Week บ่อยมากนะแต่พอย้ายไปอยู่แอตมาดริดนี่คือเงียบกริบเงียบกริบเลยครับตัวนี้ใครที่เป็น สาวกเขาอยู่แล้วนะหรือว่าใคร full แอตมาดริดผมบอกเลยว่าเตรียมทองไว้ให้ดีเลยครับ ตัวต่อไปครับเป็นทางด้านนิวคาสเซิลบ้างครับตัวนี้ผมว่าอาจจะมีโอกาสมานะเพราะว่าก็มาบ่อยอยู่นะสำหรับตัวแบบพระรองนะอาจจะไม่ได้เด่นมากในแพ็คนะครับสำหรับฮาวิบานนะส่วนตัวผมว่าใครที่ full แบบสาลิกาดงก็สามารถเก็บไว้ได้นะเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าเล่นได้โอเคอยู่นะเวลาเล่นในเกมนะแต่ว่าจะไม่ได้ขั้นถึงขั้นเก่งหรือว่าตัวแบกทีมได้ขนาดนั้นนะเอาไว้เล่นแบบแก้เบื่อแบบเบื่อตัวเก่าเล่นตัวใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับไปตัวต่อไปครับที่คาดการณ์นะตัวนี้ผมน่าจะแบบผมพูดเลยว่าน่าจะมาแบบ 100% นะสำหรับลีคังอินนะพี่โคพร้อมที่จะให้ค่าพลังเยอะอยู่แล้วนะผมว่าน่าจะถ้าได้บูทเขียวนะผมว่ามีโอกาสตัน100หรือ99ได้เลยนะสำหรับลีคังอินนะใครที่ full ปารีสนะก็เตรียมทองรอเปิดกันไว้ให้ดีเลยครับสำหรับลีคังอินครับผม ไปตัวต่อไปครับผมบอกเลยว่าหลายคนน่าจะรอนะสำหรับกองหน้า Player of the Week ขาดเขาไปไม่ได้จริงๆครับสำหรับวินิครับวินิซิอุสจูเนียร์นะบอกเลยว่าเก่งทุกร่างนะไม่ว่าจะเป็นร่างไหนนะร่าง Player of the Week ร่างการ์ดไฮไลท์ร่าง Showtime เก่งหมดนะบอกเลยว่าใครที่แบบว่าชอบวินิเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้เปิด Showtime ผมว่าเตรียมทองอาทิตย์นี้ไว้ดีอย่าลืมไปจัดกันแล้วกันนะครับจูนบิโกะนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะลืมไปจัดกันนะครับวินิมาแน่นอนอีกตัวหนึ่งนะที่ผมการันตีเลย ต่อไปครับนูนเยสอันนี้ถ้าวินิมานูนเยสก็มีโอกาสที่จะมายากนะแต่ว่าก็ยิงได้1เม็ดผมก็ให้ติดๆมาแล้วกันสำหรับสาวกลิเวอร์พูลนะเผื่อแบบว่าอุ่นใจแต่ถ้าใครผมว่าแพ็คนี้น่าจะไม่ค่อยมีใครตามล่าหรอกเพราะว่าน่าจะไปล่ากันในแพ็คยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคาดการณ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เอาออกไปแล้วนะ ออกคลิปไปแล้วนะครับสำหรับการคาดการณ์นักเตะที่จะมาในแพ็ค Player of the Week ม่วงนะสามารถไปดูได้นะอันนั้นจะเป็นหลุยส์ดีอาร์ตนะผมว่าน่าจะแบบมาจริงๆละหลุยส์ดีอาร์ตนะครับผมแต่นูนเยสผมก็คาดการณ์มาก่อนเผื่อเด็กลิเวอร์พูลอยากจะจัดก็มีโอกาสที่จะติดมาเหมือนกันนะครับสำหรับดาวินนูนเยสแต่อาจจะเป็นพระรองนะในแพ็คนี้ และสโมสรสุดท้ายที่ผมคาดการณ์ครับเป็นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมคาดการณ์ให้2คนนะกานาโชลงมาครึ่งหลังนะ super sub ซัดไป1ประตูแต่ตามจริงมันก็ไม่เชิง super sub หรอกมาซัดประตูเพิ่มนะแต่บูโน่นี่คือซัด2ลูกผมว่าบูโน่มีโอกาสมาสูงมากนะแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นพระเอกในแพ็คนี้มีโอกาสตัน101 100ได้เลยนะเผลอๆหลุดไป102ได้เลยนะถ้า boost โค้ดดีๆหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการคาดการณ์ย้ำว่าเป็นการคาดการณ์นะนักเตะที่ผมเอ่ยชื่อมาหรือว่า พูดมาตั้งแต่เบื้องต้นเป็นการคาดการณ์นะหนึ่งในแบบ เหล่านี้จะมีโอกาสมานะครับหลายคนนะที่อยู่ในสโมสรเหล่านี้มีโอกาสมาเพื่อนๆอยากให้ตัวไหนมาเพื่อนๆอยากได้ตัวอะไรลองคอมเมนต์มาเพื่อนๆถ้าเปิด100ทองหรือว่าเปิดฟรี1ครั้งเพื่อนๆอยากได้ใครลองคอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการคาดการณ์อย่างนี้นะผมคาดการณ์แค่สโมสรใหญ่ๆนะผมไม่ได้คาดการณ์แบบสโมสรเล็กๆหรือว่าเจาะลึกขนาดนั้นนะใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับจะมีการคาดการณ์ทุกสัปดาห์อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้คำพูดคำจาอะไรไม่เหมาะสมหรือข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อบ๊ายบายครับขอบคุณครับ